บทสวดพระคาถาให้โชคให้ลาภนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานิมิตตัง ปฏิมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ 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 พุทธานิมิตตัง ปฏิมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ